สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆกัลยาณมิตรท่านทั้งหลายเลยนะคะ วันนี้ข้าพเจ้าได้พามาดูต้นกวักมรกตนะคะ กวักมรกตค่ะที่ทำโชว์รากโชว์เงาเข้าไว้นะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าวันนี้ได้เปลี่ยนกระถางนะคะ เปลี่ยนกระถางเป็น กระถาง ตัวใหม่นะคะ ตัวนี้จะทำจาก ปูนนะคะ ผสมกับกระดาษที่ไม่ใช้แล้วนะคะ นำมาผสมกันแล้วก็ทำตามกรรมวิธีค่ะ แล้วก็มาขึ้นรูปนะคะ มาขึ้นรูปทำเป็นกระถาง ปลูกต้นไม้นะคะ ก็ตัวนี้เพิ่งทำเสร็จแล้วก็เปลี่ยนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เปลี่ยนเป็น กระถางตัวใหม่นะคะ แต่ว่ากวักมรกตโชว์รากเหง้านี่คือทำไว้นานแล้วนะคะ ปลูกไว้หลายเดือนแล้วค่ะเนาะ ก็คือว่าเห็นไหมคะว่า รากเหง้าของเขาเนี่ย จะมีความเขียวแล้วนะคะ เพราะว่าคือเขาจะเจอกับแสงแดดนะคะ สภาพภายนอกของอากาศก็จะทำให้รากเหง้าของเขาเนี่ยเป็นสีเขียวเนาะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะเนาะ ก็จะให้ดูว่า เปลี่ยนกระถางซึ่งทำมาจาก กระดาษที่ไม่ใช้แล้วผสมกับปูนเนาะ ก็จะทำมาเป็นกระถางใบนี้ได้เลยเนาะ ใช้ได้ด้วยค่ะนะคะ จากวัสดุเหลือใช้เนาะ ช่วยเหลือธรรมชาติ กระดาษที่เราไม่ใช้แล้วผสมกับปูนก็สามารถทำเป็น กระถางต้นไม้ได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ แต่อันนี้ทำเป็นกระถาง นะคะ เห็นไหมคะ นี่กวักมรกตค่ะ สวยค่ะ มรกตกวักมรกตตัวนี้นะคะ ปลูกไว้ นานพอสมควรแล้วค่ะ นะ ได้เปลี่ยนกระถางก็เลยนำมาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะว่าเนี่ยค่ะ อ่า วัสดุเหลือใช้ที่เรา ไม่ใช้แล้วนะคะ เราก็นำมา ปรับ ทำเป็นของหมุนเวียนใช้ใหม่ได้เนาะ ส่วนกวักมรกตก็สวยค่ะ โชว์รากเหง้านะคะ แบบนี้เนาะ เอาเป็นว่าให้ เพื่อนๆได้ชมนะคะ กวักมรกตที่ปลูกในกระถาง เอ่อ รีไซเคิลจากกระดาษเก่าที่ใช้แล้วผสมปูนนะคะ เอาเป็นว่าขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ